บ่อน้ำกลางทะเลทรายวันนุปัปฐาชาดกกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งนำขบวนเกวียนสินค้าเดินทางไปค้าขายยังต่างเมืองแต่เส้นทางที่ไปนั้นจะต้องผ่านทะเลทรายแห่งหนึ่งซึ่งในเวลากลางวันพื้นทรายแห่งนั้นจะร้อนจัด จนไม่สามารถเดินเท้าได้ขบวนเกวียนของพ่อค้าหนุ่มจึงต้องเดินทางในเวลากลางคืนและหยุดพักผ่อนหุงหาอาหารกินกันในเวลากลางวันจนกระทั่งผู้นำทางแจ้งแก่พ่อค้าหนุ่มว่าเหลืออีกแค่คืนเดียวก็จะพ้นจากทะเลทรายแล้วพ่อค้าหนุ่มจึงสั่งให้บริวารใช้น้ำและฟืนรวมทั้งกินอาหารที่นำมาให้หมด เหลือจากนั้นก็ให้ทิ้งไปเพราะไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้วอีกทั้งยังทำให้เกวียนเบาลงและเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นด้วยทว่าในคืนนั้นเองผู้นำทางซึ่งอดหลับอดนอนมานานหลายคืนก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนครั้นตื่นขึ้นมาในยามรุ่งเช้าก็พบว่า ขบวนเกวียนได้เดินย้อนกลับมาทางเดิมผู้นำทางรีบตะโกนให้หันขบวนกลับแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าผืนทรายเริ่มร้อนมากขึ้นพ่อค้าหนุ่มจำต้องสั่งให้หยุดขบวนเกวียนเสียเดี๋ยวนั้นเมื่อเหล่าบริวารรู้ว่าขบวนเกวียนของตนเดินมาผิดทาง ก็เกิดความท้อใจจนไม่เป็นอันทำอะไรคิดแต่ว่าตนคงต้องตายอยู่ในทะเลทรายนี้เป็นแน่เนื่องจากในเวลานั้นไม่มีทั้งน้ำและอาหารเหลืออยู่อีกแล้วแต่พ่อค้าหนุ่มยังไม่สิ้นหวังพยายามเดินหาแหล่งน้ำที่อาจจะมีอยู่ในบริเวณนั้นจนกระทั่งไปพบกอหญ้ากอหนึ่งเข้าจึงคิดได้ว่าหญ้าจะเติบโตในทะเลทรายได้ จะต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิตฉะนั้นใต้หญ้าก่อนนี้จะต้องมีน้ำอยู่แน่ๆพ่อค้าหนุ่มสั่งให้เหล่าบริวาร<ไ>ช่วยกันเอาจอบมาขุดลงไปใต้กอหญ้า<ไ>ขุดไปได้สักพัก<ไ>จอบก็ไปกระทบกับแผ่นหินเข้า<ไ>เหล่าบริวารเห็นดังนั้นก็เกิดความสิ้นหวงังพากันทิ้งจอบแล้วนั่งรอความตายทว่าพ่อค้าหนุ่ม หาได้ละความพยายามไม่เขาก้มลงเอาหูแนบเข้ากับแผ่นหินนั้นปรากฏว่าได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างใต้จึงหันไปบอกให้บริวารคนหนึ่งเอาค้อนมาทุบแผ่นหินนี้ให้แตกจะมีน้ำอยู่จริงหรือนายบริวารผู้นั้นถามอย่างท้อแท้คนอื่นละความเพียรกันหมดแล้วหากท่านละความเพียรอีกคนพวกเราก็คงต้องตายกันหมดมาเถอะ เอาค้อนมาทุบแผ่นหินนี้ให้แตกหากท่านทำสำเร็จท่านก็จะช่วยให้พวกเราทั้งหมดรอดตายเมื่อได้ฟังคำของผู้เป็นนายบริวารผู้นั้นจึงนำค้อนเหล็กไปต่อยหินด้วยความเพียนจนกระทั่งหินแตกแยกออกเป็นหลายเสี่ยงแล้วกระแสน้ำลำใหญ่ก็พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกนั้นทันทีในที่สุดทั้งขบวนเกวียนก็รอดตาย เพราะได้น้ำจากใต้แผ่นหินนั้นมาดื่มกินพอถึงเวลาพลบค่ำก็ออกเดินทางจนผ่านพ้นทะเลทรายแห่งนั้นและนำสินค้าไปขายยังเมืองที่หมายได้กำไรกลับมามากมายการนั้นพ่อค้าหนุ่มคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปริวรรณผู้ต่อยหินด้วยความเพียรคือภิกษุผู้ละความเพียรรูปหนึ่งซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อสอนใจข้อคิดจากชาดกอย่าท้อแท้จนละความเพียรเพราะความเพียรคือหนทางหลักสู่ความสำเร็จ